สวัสดีนะคะทุกคนพบกันอีกแล้วกับช่องนับตัง Channel วันนี้เรามีโปรดีๆมาบอกกันค่ะ วันนี้ เค เอฟ ซี นะจ๊ะ นี่สั่งมา เดี๋ยวแก๊ปยังสั่งมาไม่หมดนะคะ สองชุดนะคะ ปกติ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทนะคะ ก็เป็นโปรนะคะ ชุดละ สามสิบบาท เค เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะมาดูกันข้างในมีอะไรบ้าง พิซซ่าด้วย นี่แถมโค้กด้วย แถมน้ำโค้ก ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ เขาก็จะมีทรงมีซอสให้นะคะ ดูในกล่องเลย ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีสลิปบิลนะจ๊ะ สลิปบิลเยอะมาก ช่วยหน่อยค่ะ ช่วยหน่อย เออ นี่คือกล่องพิซซ่านะจ๊ะ พิซซ่าถาดเล็ก พิซซ่าถาดหน่อย จะมาดูข้างในกัน น่ากินขนาดไหน ว้าว อันนี้พิซซ่าถาดเล็กนะจ๊ะ ฮาวาเอียน เดี๋ยววันนี้เราจะมากินกันให้พุงแตกไปเลย นี่ทรงซอสพร้อม เค เอฟ ซี สองกล่อง พร้อม เดี๋ยวยังสั่งไม่หมดนะคะ เหลือพิซซ่าอีกกล่องหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ มาแล้ว มาแล้วอีกชุดหนึ่งนะจ๊ะ มาแล้วเยี่ยม วันนี้จะกินให้พุงกางไปเลย อยากว่าพี่น้อง อยากติละ โค้กสองขวด ว้าว เค เอฟ ซี อีก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เบิ่งพี่น้อง ว้าว น้ำลายไหลแล้วแม่เนาะ เดี๋ยวสิพาไปกิน ว้าว พี่น้อง เห็นอยู่บ่จ้า ว้าว มาเด้อมาเด้อ มากินนำกันเนาะ มื้อนี้สาวก้อยสิพากิน เค เอฟ ซี กับพิซซ่า น้ำโค้กล้นๆ
ไปของมาทั้งหมด
ว้าว
ให้ให้กินน้ำกัน
อันนี้หน้าอะไรเนี่ย
บัว
หน้ายังสักอย่างนะคะ สั่งมา สั่งทุกหน้าเลยนะจ๊ะ ว้าว ว้าว
กล่องหนึ่ง ก็ได้ว่า
มันกินยังไงล่ะพี่น้อง เกิดมาไม่เคยกินพิซซ่า เขาใหายอย่างมากซอสซอสอันนี้เขาเอิ้นอย่างนี้
ทำอะไรเอ่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
มื้อนี้เขามีคนมาเซอร์ไพรส์
สุดท้ายด้วยนะครับวันนี้ก็เราก็จะมากินเค
มาเซอร์ไพรส์
เอฟ ซี กับพี่สาวนะครับ
บ่เคยกินเนี่ย
การทัวร์ บ่นี่
เอ อ
เห็นไหมเห็นเป็นคนแนวนี่ เนี่ยสิมาภาษามันสิเป็นอะไร
เดี๋ยวเขาใส่
อืม
ว้าว
โอ้ยนั่งก่อนนะว้าว อันนี้คือซอสซ่าครับเราจะลองกินกับ เค เอฟ ซี ดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า อืม อร่อย ผมมัน ได้ อร่อยมากเลย อยากรู้ อืม
วันนี้นะคะ มีโปรถึงหกทุ่มนะคะ
อืม บอก
แมน วันนี้เขาทำคลิปบอกโปร
อืมครับจ้ะ
มันไม่ มันไม่ได้ให้ซอสพริกเลย
แค่มันเป็นซอสมะเขือเทศกับผงไง
อ้าว
อืม
พิซซ่าไม่มีซอสพริกเหรอ
อืม ซอสยังไงใส่ผงนี่มันก็เผ็ดแล้วก็ใส่โดย ใบอะซูโกโดนะใส่มันก็จะอร่อยใบอะซูโกโด
อะไรวะ
เราก็จะวนว่าเอาซอสเนี่ยนะมาใส่ของเรานะ อะไร
พิซซ่า
หน้าอะไรตัวเนี้ย ว้าวฮาวายเอียน อันนี้คือ
รู้สึกว่าจะไหม่
รู้สึกว่าจะอบนานไปหน่อยหรือเปล่า ฮาวายเอียน มือขอบกับมือมือปเป็นด้วยกันเหรอครับ
แต่แป้งมันเหนียว
โมแม่ไม่เรามันลงมันบ่ลงตามเลย
ก็กดแซ่ไปก็กดลงมันก็ลง
เออมันลืม
มันก็ถึง
ใส่รถแล้ว
นี่ก็เป็นเพื่อนอร่อยมากเลย
แล้วมันก็
เขาลืมจ่องเขาเลย
มากินน้ำกันนะครับพี่น้องฝั่งนี้ก็ได้ กะฝากติดตามช่องผมนะครับ โจเดอะซันครับผมพี่มิวไซนะครับโจเดอะซันนะครับผม
ฝากเลยจ้านอกจาก channel
โอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไปด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไป ติดตามช่องเลยผมก็ได้นะครับผมเป็นช่อง นัสตัง Channel นะครับผม วันนี้เรากลับมากินวันนี้เราก็จะมากินนะครับผม เค เอฟ ซี เป็นวิงแซ่บ
ไม่เคยกินพิซซ่าเลยพี่น้องบอกความจริง ลองกินมึงว่ามันแซ่บทุกคนเลย
ตอนนี้แซ่บปะเนี่ย ยังไงบ้าง
เนี่ย เขาถ่ายคลิปอยู่ พี่สาวมัน
เรื่องเรื่องคือเรื่องมีอยู่ว่าสั่งพิซซ่าให้แม่กล่องหนึ่งนะ
ฟังฟัง
น้องใจกับบ่หัวจักสั่งไหน
แปลว่ารสชาติคือขี่กระต่ายหรือว่า
คือขี่กระต่ายเป็นจังไหนเนาะ
บ่แม่นเราบอกว่ารสชาติคือขี้กะเหี้ยแขกว่า
นี่เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้า อย่าลืมติดตามสาวก้อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งให้นำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์ให้สาวก้อยนำเด้อ บ๊ายบาย อืมแซ่บๆ